พิภพมัจจุราชใครถึงคาดดับชีวี สวรรค์ตรวจดูบัญชี
ไลน์ บี เค
ภินิมมิตะสาวุธันตัง คีเมขะรัง อุทิตะโร ระสะเสนามะรัง
ร้อน
ทานาทิธัมมะวิธินา
ร้อน
ชิตวามุนินโท
ทำไมห้องฉันมันร้อนแบบนี้
ตันเตชะสา ภะวะตุเต ชะยะมะทะยะยักขัง
ร้อนเหลือเกิน ร้อน
เอตาปิ พุทธะชะยะมังคะละ
ร้อน
อัฏฐะคาถา โยวาจะโน ทินะทิเน สะระเต มะตันที
ใครคะ
ฉันเอง
แชง แกแกเป็นอะไรอ่ะ แกร้องไห้ทำไม
ไอ้มิกกี้มันมันมีกิ๊กอ่ะ
โอ๊ยแกใจเย็นๆแกมานั่งก่อน
ฉันเห็นมันอะอยู่กับผู้หญิงคนอื่นในห้องอ่ะ ฉันโกรธจนแทบอยากจะฆ่ามันเลยนะ
ถ้ามันตาย แกก็ติดคุก มันคุมไหมแจง แกจะทำอะไรแกต้องคิดก่อนนะ
ฉันก็คิดแบบที่แกพูดนั่นแหละ ฉันก็เลยมาหาแกนี่ไง คืนเนี้ย ฉันขอนอนกับแกที่นี่ก่อนนะ ฉันไม่อยากอยู่ที่ห้องนั้นนะฉันอยู่คนเดียวต้องเป็นบ้าแน่ๆเลยอะ
แจง แกอยู่กับฉันก่อนอ่ะดีแล้ว แล้วถ้ามิกกี้มันโทรมา แกจะเอายังไงเนี่ย
ฉันตัดสินใจแล้ว ฉันจะเลิกกับมัน ฉันจะไปหาห้องเช่าใหม่ แต่ว่าคืนนี้ฉันขออยู่กับแกที่นี่ก่อนนะ
แกจะอยู่กับฉันกี่คืนก็ได้ อยู่จนแกสบายใจเลย เป็นไรนะ
ขอบใจนะ พอละ ฉันจะไม่ร้องไห้ให้ไอ้ผู้ชายเฮงซวยอย่างมิกกี้อีก
อ่ะอ่ะอ่ะ
ผีหลอกผีหลอก
โอ๊ยแกนี่มันกลัวผีจนขึ้นสมองจริงๆนะ
ฉันโดนผีหลอกจริง
โดนหลอกยังไงอ่ะไหนลองเล่าดิ
ก็ฉันอาบน้ำอยู่ดีๆอ่ะแล้วฉันก็ร้องไห้คิดถึงไอ้มิกกี้ขึ้นมาแต่ว่าพอมาคิดดูอ่ะฉันจะร้องไห้ให้ให้ไอ้ผู้ชายเฮงซวยอย่างมันทำไมอ่ะ
แกก็มีความคิดนี่
ฉันก็เลยหยุดร้องแต่ว่าเสียงร้องไห้มันยังดังอยู่เลยอะแก
แล้วแกเห็นอะไรไหมอ่ะนั่นไงไม่เห็นแล้วจะบอกว่าโดนผีหลอกได้ไงนอนดีกว่าเอ้า
ไม่เห็นก็ไม่ได้แปลว่าไม่มีนะแกเพราะว่าเมื่อกี้ที่กระจกอะมันมีเลือดเขียนว่าเลขสิบสามอะแกที่กระจกอะ
โอ๊ยแล้วแล้วใครเขียนล่ะแกกลัวจนมโนไปเองเนี่ยแกดูสิไม่เห็นมีอะไรหมายเลขสิบสามของแกเนี่ยฮะดูเอ้า อืมแหกตาดูซะ ลืมตา มีไหมล่ะ
มันหายไปไหนแล้วอะ
มันไม่ได้หายแจงมันไม่มีตั้งแต่แรกโอ้ย โอ้ย ไอ้แจงนี่แกยังไม่เลิกคิดเรื่องผีอีกแล้วเหรอแกก็เห็นแล้วนี่ว่ามันไม่มี
โอเคไอ้เลขสิบสามอ่ะมันไม่มีแต่เสียงผู้หญิงร้องไห้ในห้องน้ำเนี่ยแกคิดว่าฉันหูแว่วไปเองเหรอ
ขนาดเลขสิบสามที่แกบอกมีมันยังไม่มีเลยนับภาษาอะไรกับเสียงฮะมีหรอก
สรุปว่า ฉันหูแว่วไปเองเหรอ
ฉันว่าแกสวดมนต์ไหว้พระเถอะจิตใจแกจะได้สงบเชื่อฉันนอนได้แล้วไปปิดไฟเลย ฉันนอนแล้วนะ โอ๊ย อะไรอะไรอะไรของแกเนี่ย โอ๊ยไอ้บ้าผีอะไรล่ะนั่นแจกันฉัน แกแหกตาดูสิเนี่ยเอาลืมตาดูมันไม่ใช่แจงโอ๊ยนี่ถ้าแกโวยวายเรื่องผีอีกจะไล่แกไปนอนนอกห้องแล้วนะ
กลัวแล้ว
ฉันตายแล้ว ทำไมฉันยังออกจากห้องนี้ไม่ได้
เรามาช้าไป แย่จริง แล้วอย่างนี้ปัญหาที่ดวงวิญญาณหมดอายุขัยของห้องสุดท้ายหมายเลขสิบสามหาไม่เจอนี่มันยังไงกันแน่
ใจเย็นๆนะ
ทำไมไม่ใช้ จี พี เอส tracking ละจ๊ะ
ดูท่าท่านทั้งสองนี่จะมีปัญหามีเรื่องอะไรหรือเปล่า
นั่นน่ะสิ ถ้ามีอะไรเนี่ยก็บอกเราทั้งสองคนได้นะ โดยเฉพาะถ้าเป็นความผิดพลาดในเรื่องของการทำงาน รับรองได้เลยว่าเราสองคนเนี่ยจะไม่รายงานท่านมัจจุราชเป็นอันขาด
ข้าว่าท่านทั้งสองน่าจะอายุมากขึ้นแล้วสินะ
ทำไมเหรอใต้ตาของข้าเนี่ยมันหย่อนคล้อยหรือว่ามันดำท่านสุวรรณ
ตีนกาข้า อุ๊ยตายแล้ว sleeping mask หมดด้วยนี่ข้าทำงานหนักมากท่านด้วย
ไม่ใช่ ข้าหมายถึงสายตาของพวกท่านต่างหากที่อาจจะฝ้าฟางมองท่าทางของข้ากับยมนีผิดไปข้าสองคนสบายใจดีถ้าจะไม่สบายใจก็เพราะเจอท่านทั้งสองนั่นแหละ ไปเถอะยมนี
ฝากไว้ก่อนเถอะโอลาน
โอเคนะ
โอเค
นี่ท่านข้าว่าข้ารู้สึกแปลกๆนะรู้สึกว่าคำพูดของยมทูตทั้งสองอ่ะกระทบกระเทียบเราสองคนยังไงไม่รู้
ข้าเห็นด้วยกับท่านยิ่งพูดอย่างนี้ข้ายิ่งต้องรู้ให้ได้ว่าสองคนนั้นกำลังปกปิดอะไรพวกเราอยู่
ไล่ปกปิดอะไรหรือ
ข้าทั้งสองกำลังสงสัยถึงพฤติกรรมแปลกๆของท่านยมทูตทั้งสองพระพุทธเจ้าค่ะ
ยมทูตสองตนนั้นมีท่าทีร้อนรนประหนึ่งว่ากำลังทำความผิดอะไรและปกปิดพวกเราอยู่พระเจ้าค่ะ
ท่านยมทูตมีความรับผิดชอบในการทำงานได้ดีมากที่ผ่านมาก็ไม่เคยทำงานผิดพลาดหากจะผิดสักครั้งก็คงไม่น่าวิตก ข้าเชื่อว่าท่านยมทูตจะแก้ไขปัญหาได้หากเหนือบ่ากว่าแรงก็ต้องมารายงานข้าอย่างแน่นอน ท่านทั้งสองไม่ต้องร้อนใจแทนหรอก
ออกไป ออกไปจากห้องของฉัน กลัวก็ไปให้พ้น
แจ๊คตื่นสิ โอ๊ยแกเป็นอะไรของแกเนี่ยฝันร้ายเหรอ
ฉัน ฉันฝันเหรอ
แค่เห็นแกร้องโวยวายลั่นห้องเลยทั้งๆที่ตาแกหลับอยู่ถ้าไม่ฝันแล้วเรียกว่าอะไรฮะ
แกตื่นมาแล้วแกแกเห็นอะไรไหมอะ
เห็น
แกเห็นอะไรอะ
ก็เห็นแกเนี่ยร้องโวยวายลั่นห้องฉันก็เลยต้องตื่นมาปลุกแกนี่ไง
ฉันฝันเห็น ผีอะแก
ว่าแล้วเชียร์ต้องเป็นแบบนี้อีกอะ
แต่มันไม่เหมือนฝันเลยนะมันเหมือนจริงมากเลยอะฉันว่านะ ห้องเนี้ยต้องมี
มีผีเหรอ
โอ้ ไม่ขนลุกอะ
มันไม่มีผีหรอกแจงใจแกมัวแต่กังวลอาถรรพ์เลขห้องแกก็เลยเก็บไปฝันเป็นตุเป็นตะไงไปลุกไปอาบน้ำได้แล้วเดี๋ยวไปทำงานสายโดนหักเงินเดือนไม่รู้นะ งั้นฉันไปอาบก่อนแล้วกัน
โอ้ยไว
โอ้ย
พิภพมัจจุราชใครถึงคาดดับชีวี สวรรค์ตรวจดูบัญชีถ้าทำดีให้ไปสวรรค์
ทำชั่วพญายมว่าไง
ก็ส่งลงไปนรกโลก
ไอ้นุ๊กไอ้นุ๊กตื่นแล้วนุ๊กตื่นแล้วนุ๊กนุ๊ก
ออกไป
เป็นผีผู้หญิงด้วย น่ากลัวมากเลยอ่ะมันมาไล่ฉันให้ออกจากห้องอ่ะต้องเป็นผีเจ้าของห้องเก่าแน่ๆเลยอ่ะ
แล้วทำไมเขาไม่เห็นไล่ฉันบ้างเลยล่ะ